สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟในช่อง Happy Tarot นะคะ ในการเปิดไพ่ความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยค่ะ วันนี้สามารถดูได้ทั้งชาวลัคนา ราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่กรกฎนะคะ ดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็แบบหาแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ในวันนี้จะเป็นการอ่านแบบ General Reading การอ่านดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าหากเรื่องราว เปิดไพ่มันอาจจะสลับกันบ้างนะคะ ตัวตนของเรา ตัวตนของคนรักของเรานะคะ ถ้าหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจ อย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่คลิกเข้ามารับชมก่อนช่วงเดือนธันวาคมก็สามารถ ใช้เป็นเรื่องราวตั้งแต่ณวันที่ได้รับชมไปเลยก็ได้นะคะ จนถึงเดือนธันวาคมนะคะ จนกว่าเอฟจะมาเปิดไพ่ให้อีกในเดือนถัดไปนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวกรกฎกันเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลง เก้าไม้เท้า ความอดทน เจ็ดเหรียญ ความคิดมากคิดเยอะ สิบถ้วย ความรักนะคะ คุณเหมือนกับใช้ความอดทนในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น พัฒนาขึ้น แต่คุณรู้สึกเหมือนมันช้า มันช้า มันดูแบบ ไม่พัฒนาไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆเลย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณสบายใจมากๆเลย และคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตา พรหมลิขิตนะคะนะคะ และในใจ และในใจของคุณก็มีความพยายาม อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันก่อร่างสร้างตัวให้ชัดเจนให้มั่นคง แต่คุณรู้สึกเหมือนกับมันดำเนินไปได้ช้าน่ะนะคะ แต่ว่าก็มีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์นี้ให้ความสุขกับคุณ เรามาดูพลังงานตัวตนของคนรักของคุณกันนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ อัศวินถือเหรียญ ราชาถือถ้วยนะคะ Fortune Teller นักพยากรณ์มา แล้วก็ Judgment คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกัน มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู จัดเมนต์ คนรักของคุณนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้มากๆ และมีใจรักคุณ มีใจให้คุณนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ มีใจให้คุณ อยากจะดูแล อยากจะทำทุก อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณรู้สึกสบายใจ ให้คุณรู้สึกพึงพอใจนะคะ แต่ลึกๆ ในใจของเขาคนนี้ ในใจของเธอคนนี้รู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่พร้อมและมีอะไรบางอย่างที่ ยังไม่ดีพอ หรือมีเหตุบางสิ่งที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับความพร้อมในเรื่องของรายได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีเหตุอะไรบางประการที่ เขารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจอะนะคะ มันอาจจะมีการตกลงคุยกัน หรือมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ต่างฝ่ายต่างก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อีกคนหนึ่งพร้อม อีกคนหนึ่งไม่พร้อม อาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะ หรือ หรือว่าสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งร้องขอ อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะทำให้ นะคะ และก็ Fortune Teller แปลว่าการทำนายดวง การทำนายดวง คนคนนี้อาจจะ ถ้าพูดตามไพ่ก็คือ เอาโชคชะตาของคุณไปทำนาย ไปดูหมอ <laughs> หรือว่า หรือว่าไปหาหมอดูเปิดไพ่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้อยาก อยากรู้ว่า คุณคือคู่ของเขาไหม ใช่จริงหรือเปล่าแบบนั้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่แบบ ไปดูดวงชะตานะคะ แต่อาจจะเป็น คนคนนี้ คนคนนี้ ต้องการที่ จะรู้อนาคตหรือว่า อยากเห็น อยากอยู่ด้วยกันไปก่อน หรือว่า อยากใช้เวลา เพื่อดู ว่าคุณทั้งคู่นั้น จะเข้ากันได้มากแค่ไหน หรือว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนนะ อันนี้มันคือการพยากรณ์เอฟเปิดไพ่เสริมก่อนนะคะ เปิดไพ่เสริมดีกว่า เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะเป็นยังไง ตัวตนของคนรักของชาวกรกฎเป็นเช่นไรอีกคะ ราชาถือเหรียญนะคะ โอ้ The Devil หนึ่งดาบ เขาอยากจะ พัฒนาตัวเองให้คู่ควร แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ คาดหวังหรือไม่ก็ มีเกณฑ์ว่า คุณอาจจะทำให้เขา คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกหนักใจ แต่จริงๆแล้วเขาน่ะ รู้สึกดีกับคุณมากๆเลย รักคุณมากๆ แต่ว่ามีเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ อาจจะทำให้เขาคนนี้รู้สึกว่าตัวเอง บางครั้งเหมือนถูก control อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เด็กถือถ้วย เก้าเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะคะ กุมมิถุนตุลนะคะ เด็กถือถ้วย เก้าเหรียญ แล้วก็ แปด ดาบ เขาอยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คุณได้สิ่งที่ดีๆ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากในเวลานี้นะคะ หรือว่ามันยังไม่ใช่ในเวลานี้ที่จะมีความพร้อม หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เขากำลังเป็นกังวลว่าเขาใช่คนที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือกลัวว่าจะดีไม่พอสำหรับคุณในที่สุดนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณนั้นอาจจะทุ่มเทและพยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วคุณก็มีความมุ่งหมาย มีความมุ่งหมายว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ระบุออกมา ถ้าหากไม่ได้ระบุออกมาก็อาจจะเป็นการ ก็อาจจะเป็นการสื่อแบบ สื่อแบบไม่ได้ตรงประเด็น แต่ว่าอาจจะมีวิธีการสื่อของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาจะทำให้ไม่ได้หรือว่าตอนนี้ดีไม่พอหรือเปล่า แต่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะ และก็ทำให้คนคนนี้กำลังรู้สึกเป็นกังวลใจว่าสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจ คุณจะตัดสินเขาว่าอนาคตนี้เขาจะไม่ใช่หรือเปล่านะนะคะ มันจะมีเหตุที่คนคนนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาหรือเธอผู้นี้มีความสุขมากๆเลย แต่บางครั้งความสุขนี้ที่คุณมอบให้หรือว่าสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นความร่มเย็นเป็นสุขที่เขากำลังได้รับอยู่ มันมีอะไรแทรกมาภายในไหมอะว่าต้องได้แบบนี้เหมือนกันนะอะไรแบบนี้นะคะนะคะ เหมือนกับมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้ได้สิ่งดีๆ แล้วก็ชอบสิ่งเหล่านี้มากๆเลย แล้วก็ต้องการสร้างความรัก แล้วก็มีความรักให้กับคุณมากๆ เขาหรือเธอมีความรักให้กับคุณมากๆ แต่ก็รู้สึกว่า ในสิ่งดีๆใดที่ได้มา มีความคาดหวังบางอย่างอยู่ อะไรแบบนั้นนะคะนะคะ เรามาดูกันว่า แล้วเขาจะทำอย่างไรนะคะ จะ take action อย่างไร คุณรักกันนะคะ ไม่ใช่ไม่รักกันนะคะ The Lover รักกันมากๆเลยแหละนะคะ คุณรักกันมากๆ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ยังต้องเติบโตร่วมกันอยู่ เรามาดูว่าเขาคนนี้จะ take action อย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะ take action อย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ ห้าดาบ เก้าไม้เท้า สามเหรียญอาจจะมีข้อพิพาทบางอย่างนะคะ การถกเถียงเบาๆหรือหนักก็ได้ หรือการพูดคุยที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกิดขึ้นนะคะ และสถานการณ์อะไรบางอย่างมาอยู่ในจุดที่ต้องพูดคุยนะคะ และเขาก็จะพูดคุยอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการแสดงออกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะเกิดการประนีประนอมเกิดขึ้นนะคะ สามเหรียญการประนีประนอม The Lover ความรักใคร่ The Lover ออกมาอีกแล้ว ความรักใคร่ ความใกล้ชิด ความเสน่หาที่คุณมีต่อกันน่ะ แล้วคุณมีอิทธิพลต่อใจของเขาหรือเธอน่ะ จะทำให้บางทีปัญหาหรือข้อขัดแย้งอะไรมันไม่ มันไม่ยิ่งใหญ่นะคะ มันไม่หนักหนาเพียงพอที่จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ มันอาจจะมีความหงุดหงิดอะไรบ้าง แต่พอความใกล้ชิดดีอะ พอความใกล้ชิดนั้นดี พอความเสน่หานั้นมันลงตัวน่ะ ได้ใกล้ชิดได้เสน่หา มันก็คุยกันได้ <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะ นะคะ เอฟก็อ่านไปตามไพ่นะคะ มันภาวะที่ว่าอาจจะมีปัญหาแบบกวนใจอะไรบางอย่างที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ แต่ความใกล้ชิดทางกายอะ หรือว่าความสนิทเสน่หาอะไรที่มีแล้วเข้ากันได้ดี จะทำให้เรื่องราวอื่นๆดูเบาลงนะคะ แต่น่าจะมีปัญหาอะไรที่เป็นความขัดแย้งระหว่างกัน หลายๆสิ่ง หลายๆสิ่งแล้วแต่คนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนมีปัญหาหรือมีข้อคิดเห็นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน หรือ อ่า มีเหตุผลอะไรคนละแนว หรือมีสถานการณ์อะไรที่มองคนละมุม บางเรื่องบางราวก็เป็นบ้างอยู่อะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความใกล้ชิด ความเสน่หาอะไรดีนะคะ ประนีประนอมกันได้นะคะ Judgment Judgment แปลว่า ถ้า Judgment คู่กับอย่างอื่นอาจจะเป็นพลังงานที่ว่าปล่อยวางไป ปล่อยวาง ยอมคุณ คนนี้เขาจะ take action ด้วยการยอมนะคะ เอา เอาแบบที่คุณว่าแล้วกันนะคะ แต่เมื่อรวมกับราชาถือถ้วยก็แปลว่าการยอมเหมือนกัน แต่เป็นจะเป็นการยอมที่หวานๆมากกว่าราชาถือถ้วยออกมาอีกแล้วนะคะ จะเป็นการแบบศิโรราบว่ายังไงก็ว่าตามกันนะคะ ปรับความคิดนะคะ เมตตากรุณาอ่อนโยนต่อคุณนะคะ แล้วก็ แล้วก็พยายามที่จะ take action ในแบบที่คุณชอบอะนะคะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญคุณน่าจะได้สิ่งที่คุณต้องการนะนะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ สรุปเลยชาวกรกฎนะคะ เดือนนี้ไม่ได้มีเหตุอะไรที่แบบร้ายเกินไป ถ้าหากมีเรื่องราวทะเลาะกันที่ต้องตกลงก็จะเป็น ก็จะมีนั่นแหละ ก็จะมีบ้างนั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่าด้านอื่น ด้านอื่นน่ะดีนะคะ ด้านอื่นน่ะดี มีแววว่าจะมีช่วงเวลาที่ไปไปมาๆด้วยนะคะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ระยะไกล หรือบางคนต้องทำงาน ทำงานบ้างเจอกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะนะคะ แต่เวลาที่ได้เจอกันน่ะดี บรรยากาศอะไรดีทั้งหมดเลย แล้วก็มีเรื่องที่ต้องเถียงกัน หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอะไรบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อคนหนึ่งแบบใจดีและรู้สึกว่ายังไงความรักก็คือที่สุดก็จะประนีประนอมได้นะคะ จะตัดสินใจไปในทิศทางที่เป็นบวกมากกว่าต่อความสัมพันธ์นะคะ จะแบบยืดหยุ่น ยืดหยุ่นให้กันและกันมากกว่า และชาวกรกฎก็ค่อนข้างจะประคองใจคนรัก แล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องของความสุขความเหมือนกับถ้ามีปัญหากันจะไม่ใช่ toxic จะไม่ใช่การทำอะไรที่เป็นการเบียดเบียนคุณค่า แต่จะคุยด้วยความรัก หรือจะคุยด้วยความเข้าใจ ต่อให้มีเรื่องราวที่ต้องถกกัน ก็จะถกด้วยความเข้าใจนะนะคะ แล้วก็ยังไง ยังไงต่อให้มีเรื่องที่ไม่พอใจอะไร แล้วก็มีมุมมองอะไรที่ต่าง แต่ว่าความรักไปได้ ความใกล้ชิดแบบพอได้ใกล้ชิดก็แบบลงตัวนะคะ ความใกล้ชิด ความสนิทเสน่หานี่มีพลัง <laughs> ความรักนั้นมีพลัง ความเสน่หายิ่งมีพลังนะคะ พอได้อยู่ใกล้กันก็แบบโอ้ยดีลงตัวนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องห่างกัน เพราะว่าเรื่องงานหรือเรื่องของภาระความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะคบหากับ long long distance relationship อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลงตัวอยู่นะคะ ยังคงเป็นไปด้วยความรักความเสน่หา แม้บางทีก็ไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องหรอกนะคะ ไม่ได้เข้าใจกันทุกเรื่องหรอก แต่ว่ายังคงแบบมีกันและกันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากๆนะคะ เป็นคุณค่าในชีวิตมากๆ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับชาวกรกฎบ้างคะ เขาหรือเธอผู้นั้นอยากบอกอะไรกับชาวกรกฎบ้างคะ Putting putting in the x x ใส่ความพยายาม effort โอ้ยกว่า F จะสะกดได้นะคะ ใส่ความพยายามและทุ่มเทเพื่อความรัก เขาอยากให้คุณรู้ว่า เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาจะใส่ความพยายามและทุ่มเทนะคะ และทุ่มเทเพื่อความรักนี้แน่นอนนะคะ คุณ คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากทุ่มเทพยายามและเปลี่ยนแปลงตัวเอง Winter Warm การมีคุณเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาไม่เหน็บหนาวอีกต่อไป การมีคุณอยู่ด้วย การมีคุณเป็นคนสำคัญของใจทำให้เธอไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มความโดดเดี่ยว คุณเป็นคนที่มาทำให้หัวใจนั้นอบอุ่นนะคะ Destiny และนี่คือพรหมลิขิตแน่นอน เขาก็มีความเชื่อด้วยเช่นเดียวกันว่าคุณคือพรหมลิขิตแน่นอน บางทีแล้วไพ่หมอดูที่ขึ้นมา อ่า Fortune Teller นะคะ ไพ่แบบหมอดูที่ขึ้นมานักพยากรณ์ <laughs> นักพยากรณ์ที่ขึ้นมาอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาเอาคุณเอาดวงชะตาระหว่างคุณทั้งคู่ไปดูดวงอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่แปลว่าเขา เขารู้สึกว่าใช่อะ อย่างนั้นก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าใช่อะ เหมือนกับว่าเขาดูสถานการณ์หรือดูความรู้สึกระหว่างที่ได้อยู่กับคุณ แล้วเขารู้ว่ามันใช่อะนะคะ นี่คือ Destiny นะคะ นี่คือพรหมลิขิต อ้าว Summer Warm Summer Warm Vibe อันนี้คือ Winter and Summer <laughs> อยากจะไปด้วยกันกับคุณในทุกๆที่อยากไปเที่ยวนะคะ อยู่กับคุณแล้วมันเป็นบรรยากาศที่ดีกว่า มีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีบางเรื่องที่ไม่ลงตัว มีบางเรื่องที่คิดคนละอย่าง แต่ไม่ได้เหน็บหนาวและไม่ได้เปลี่ยว เปล่าเปลี่ยว และไม่ได้ไร้สุขเหมือน เหมือนตอนที่ไม่มีคุณ ตอนมีคุณทุกอย่างมันดี ไว้ ไว้ มันดีกว่า ยังไงก็ดีกว่า ต่อให้มีปัญหาแต่ไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ การมีคุณไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ การมีคุณมีแต่ความสุขที่เพิ่มขึ้น อาจจะมีบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เขากับคุณจะต้องปรับตัว แต่โดยรวมแล้ว คุณคือความสุข คุณคือความสบายใจ และเขาไม่เคยรู้สึกเดียวดายอีกต่อไปเมื่อมีคุณนะคะ และอยากจะมีบรรยากาศดีๆมากมายที่เขาอยากจะเก็บเกี่ยวความทรงจำและสร้าง Destiny สร้างพรหมลิขิตร่วมกันกับคุณนะคะ Reflection ภาพสะท้อน กระจกสะท้อน Lean on me พึ่งพาฉัน เขารู้ว่าตัวเองกำลังพึ่งพาคุณ เธอรู้ว่าเธอกำลังพึ่งพาคุณ หลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของกำลังใจ คุณค่าบางอย่าง การเติบโต การพัฒนาตัวเอง หรือหลายๆสิ่งบางทีนะคะ เขารู้ตัว เธอรู้ตัว ถ้าหากว่าจะถามว่าใครขาดใครได้ แน่นอนเขาอยาก เขา เขาบอกให้รู้เลย เขาบอกให้รู้เลยว่าเขาต้องศิโรราบต่อคุณ และแน่นอนเลยว่า คุณอาจจะขาดเขาได้ แต่เขาขาดคุณไม่ได้ เธอ เธอนั้นน่ะขาดคุณไม่ได้ คุณอาจจะขาดเธอได้ แต่เธอขาดคุณไม่ได้นะคะ และให้เขาได้พัฒนาตัวเอง ให้โอกาสเขา จนกว่าเขาจะสามารถแข็งแรง พัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณก็พึ่งพาเขาได้เช่นเดียวกัน คุณก็พึ่งพาเธอทางอารมณ์ ทางจิตใจ ทางความสุขด้วยเช่นเดียวกัน ให้โอกาส ได้ ได้ให้เขาได้แข็งแรงขึ้นเพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจทางความสุขให้กับคุณเช่นเดียวกัน สิ่งที่เขาหรือเธออยากบอกนะคะ อันนี้คือชื่นชมกันนิยมชมชอบกัน คุณเป็นสิ่งที่ดีและเลอค่ามากๆ ที่เขาอยากจะชม ที่เขารู้สึกว่า ที่เขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ หาได้ยาก คุณเป็นคล้ายๆกับอัญมณีล้ำค่า rare item ของหายาก อะไรแบบนั้นนะคะ ที่เขาอยากจะชื่นชม เขาชอบคุณมากๆเลย แล้วเขาก็รู้ตัวว่าตัวเองโชคดีจริงๆที่มีคุณเข้ามาในชีวิต คุณไม่ใช่คนที่ใครๆจะหาได้ง่ายๆ และเขาเป็นคนที่โชคดีจริงๆนะคะ ในด้านที่สลับกันนะคะ เธออยากให้คุณรู้ว่า เธอรู้นะว่าคุณคือ rare item เพชรแท้นะคะ คนที่หาได้ยากในชีวิตนี้ เธอไม่เคยเจอคนที่อยู่ใกล้แล้วจะทำให้เธอมีคุณค่าและอบอุ่นเท่าคุณ คุณคือที่สุดที่ ที่เธอเคย ที่เธอเคยมีในชีวิต สิ่งสำคัญมีคุณค่าที่สุดที่เธอเคยมีในชีวิตนะคะ และเธอไม่ใช่แค่แบบรักคุณเท่านั้น เธอชื่นชมแบบนิยมอะ <laughs> นิยมชมชอบหรือที่เรียกว่าชอบกันมากๆด้วย ชอบแบบชื่นชมด้วย รักด้วย ชื่นชมด้วยนะคะ ท่าทีเพียงเล็กน้อย เขาหรือเธอผู้นั้นอยากบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิกิริยาระหว่างกันธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความพิศวาสเสน่หานะคะ เอาแบบนี้ก่อนนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะออกอาการเหมือนโกรธ เหมือนไม่พอใจ เหมือนเย็นชา เหมือนนิ่ง เหมือนอะไร เขาหรือเธอรู้สึกทั้งหมด เขาหรือ หรือเธอรู้สึกเหมือนกับ ลุกลี้ลุกลน อาการยังไงดีเนาะ เอฟหาภาษาไหนมาพูดให้ฟังดี อาการเหมือนกับ กุลีกุจอไปตามอะ แล้วก็ พอคุณรู้สึกอย่างนั้น คุณ คุณรู้สึกอย่างนี้ เขาจะ เซนซิทีฟอะไปกับคุณ คุณสำคัญขนาดนั้นเลยนะคะ ทีนี้ถ้าอ่านเกี่ยวกับเรื่องของความพิศวาส ความเสน่หากันนี่แหละนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่า คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าการมีคุณน่ะไม่เบื่อเลย ด้วยท่าทีเพียงเล็กน้อยระหว่างกัน คุณทำให้เขาแสนจะหลงไหล และบางครั้งบางที The Devil ก็เป็นอย่างนั้นด้วย The Devil อาการคลั่ง คลั่งรัก คลั่งไคล้ สนิทเสน่หา นะคะ รู้สึกแบบ พิศวาสเหลือเกิน ด้วยการมองตาเพียงเล็กน้อย ด้วยการแบบ อ่า เฝ้ามองก็ดึงดูดความพิศวาสเหลือเกิน ล้ำลึกสุดใจ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่ แต่การได้ใกล้ชิดเช่นนี้ก็ทำให้เขายอมศิโรราบต่อคุณได้เสมอเลย ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะ เป็นยังไงก็ตามแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกว่า โอ้ยยินดีที่จะปรับ ปรับจูนเข้าหากันได้ ถ้าสิ่งนี้ อ่า ยังคงเป็นสิ่งที่ได้รับจากคุณอยู่ <laughs> พูดแค่นี้ก็พอนะคะ เป็นภาวะที่พี่ๆเพื่อนๆก็รู้เองนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ ของใครของเรานะคะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ อุ๊ย แต่ว่าถ้าหากว่าสลับกันเนาะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎเป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายซะเองนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบเจอกับเธอที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบบหลงไหลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็น reflection เป็น reflection ที่สะท้อนกันต่างคนต่างรู้สึก นะคะ ต่างคนต่างรู้สึกพิศวาส ต่างคน ต่างคนต่างรู้สึกแบบได้ใกล้ชิดแล้วเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นความรักจริงๆนะ ไม่ใช่เป็นความหลง เป็นความรักจริงๆ เป็นความรักที่อยากจะพยายามจริงๆ เป็นความ เป็นสายสวาท <laughs> สายสวาทที่เป็นความกรุณาจริงๆอ่ะ เหมือนกับว่าถ้ามันมีแต่ความหลงอ่ะ อันนี้ไม่มีแรงกำลังพละกำลังเท่าไหร่หรอกนะคะ ต้องมีความรักด้วยนะคะ แล้วคุณก็ได้รับทั้งสองทาง reflect กัน สะท้อนกันนะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎทุกท่านเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ